อาทิตย์ที่แล้ววันศุกร์ที่ สิบหก ธันวาคม ผมได้พูดถึงคนหนุ่มคนหนึ่งอายุแค่ ยี่สิบหก ปีที่ชื่อแทนไทยณรงค์กูลทำตัวเป็นมหาเศรษฐีหอบเงินมาประมูลป้ายทะเบียนจำนวน สี่สิบห้า ล้านบาท คุณแทนไทยหลังจากประมูลได้ก็มาโอ้อวดว่าที่ประมูลไม่ใช่เพราะเหมือนเป็นการลงทุนได้ประมูลในสื่อต่างๆฟรี พอผมไปเปิดดูข้อมูลตามที่ผมได้รายงานท่านผู้ชมทราบเมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่าบริษัทไททันแคปิตอลกรุ๊ปโฮลดิ้งตั้งขึ้นมาแค่ สิบเอ็ด เดือนทุนจดทะเบียนครั้งแรก ห้า ล้านบาท ภายใน สิบเอ็ด เดือนเพิ่มทุนจดทะเบียนเป็นเงินสดอีก เก้าร้อย กว่าล้านบาท สรุปแล้วเป็นทุนจดทะเบียนเกือบพันล้านบาท สอง ปีที่แล้วเนี่ยคุณแทนไทยกับพรรคพวกเพิ่งถูกจับดำเนินคดีเกี่ยวกับการทำผิดกฎหมายการพนันเมื่อปีกว่าๆไม่ถึง สอง ปี ซึ่งทางตำรวจอัยการสั่งฟ้องเป็นคดีอาญาและคดีแพ่ง คดีอาญานั้นปรากฏว่ามีการสั่งไม่ฟ้อง ส่วนคดีแพ่งนั้นดำเนินการไปถึงขั้นยึดทรัพย์สิน แล้วก็คุณแทนไทยเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นคนที่เข้าไปให้สัมภาษณ์คุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์หรือว่าที่เขาเรียกว่าหมาแก่ในวันเดียวกับที่ผมออกรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิเขาให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์รายการเจาะลึกทั่วไทยเขายอมรับว่าเขาถูกดำเนินคดีมาก่อนส่วนตัวแล้วเขาชอบเรื่องการเงินการทองเขาซื้อขายคริปโตเคอเรนซี Forex เล่นคาสิโนอายุ ยี่สิบหก ชอบไปต่างประเทศเล่นบ่อนการพนันต่างๆก็เลยทำให้เขาถูกมองว่าภาพลักษณ์เป็นนักการพนันพอคุณทนายเขาถามว่าคุณเป็นนักเล่นพนันใช่ไหมคุณแทนไทยก็ตอบแบบตะกุกตะกักบอกว่าผมไม่ได้ขนาดนั้นครับเวลาผมไปเที่ยวผมมักจะเกี่ยวข้องกับแวดวงพนันทำให้ภาพลักษณ์ผมออกไปในรูปนั้นคุณแทนไทยอ้างกับคุณทนายว่ารวยจากการทำตลาดออนไลน์ให้ เอ ไอ เอส และเทรดคริปโตเคอเรนซีเขาบอกว่ามีพอถามว่าอายุยังน้อยแต่ชอบเดินทางเที่ยวคาสิโนเอาเงินที่ไหนทำธุรกิจอะไรคุณแทนไทยบอกว่าปกติแล้วเป็นคนที่หาเงินมาตั้งสมัยเรียนช่วงหนึ่งเปิดบริษัททำการตลาดออนไลน์มีโอกาสทำการตลาดให้กับบริษัทเอกชนในเครือ Advanced Info Service เอ ไอ เอส ช่วงนั้นอ้างว่าทำยอดขายได้ถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทไอ้ผมนี่เป็นคนขี้สงสัยผมก็เลยเช็คไปที่บริษัท เอ ไอ เอส ตั้งแต่ระดับปฏิบัติการไปจนถึงผู้บริหารระดับสูงทุกคนปฏิเสธอย่างมั่นเหมาะว่าเขาเป็นบริษัทมหาชนไม่เคยมีความเกี่ยวข้องกับทางคุณแทนไทยและธุรกิจของคุณแทนไทยแล้วก็ฝากให้พวกผมเอามาบอกคุณแทนไทยว่าอย่ามาอ้างห่วยๆแบบนี้ผมคิดว่าคุณแทนไทยโกหกเรื่องนี้ถ้าสมมุติคุณทำตลาดออนไลน์ เอ ไอ เอส ก็เอาหลักฐานมาเปิดให้ดูแล้วกำไรกำไรที่คุณอ้างเนี่ยมีจริงหรือเปล่าถ้าตอบไม่ได้คุณแทนไทยจะเอาใครมาอ้างบริษัทมาอ้างให้ดูตามาตาเรือหน่อยหรือคุยเจ้าตัวเขาซะก่อนไม่อย่างนั้นคนที่ถูกอ้างเนี่ยเขาอาจจะถูกติดร่างแหไปด้วยคุณแทนไทยบอกพูดว่าตัวเองเข้ามาศึกษาลงทุนในตลาด Forex และ Cryptocurrency ใช้เงิน ลงทุนเริ่มต้นสิบล้านบาทขายมาหลายปีคุณแทนไทยลืมบอกไปว่าที่โดนคดีอาญานั้นเพราะเป็นคนเปิดเว็บพนันออนไลน์อยู่หลายเว็บเป็นเพียงแต่ว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจบางคนและอัยการบางคนก็ค่อนข้างที่จะแอบช่วยเหลือคุณแทนไทยอยู่ก็เลยทำให้คดีอาญาถูกสั่งไม่ฟ้องถามว่ามีธุรกิจอื่นไหมนอกจากสองธุรกิจนี้เขาก็เล่าให้ฟังนะฮะว่าเขาก็เปิดบริษัทอย่างที่บอกเปิดมาสิบเอ็ดเดือนมีเงินมาลงทุนจดทะเบียนจากห้าล้านบาทมาเป็นเก้าร้อยกว่าล้านบาทแล้วก็คุณแทนไทยปฏิเสธว่าตำรวจแกะรอยเว็บไซต์พนันออนไลน์มีเว็บไซต์ที่เกี่ยวพันกับคุณแทนไทยหรือเปล่าแทนไทยบอกไม่มีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณแทนไทยก็เลยแก้ตัวทุกๆอย่างผ่านรายการของคุณตนัยเอกมหาสวัสดิ์ก็คือตนัยหมาแก่ที่มีชื่อเสียงอยู่คุณตนัยเนี่ยผมสังเกตดูว่าในการให้สัมภาษณ์ของคุณแทนไทยเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยตอนท้ายๆรายการคุณตนัยมีเริ่มมีความรู้สึกว่ามันผิดปกติละคุณตนัยก็เลยค่อยๆถอยออกมาทีละนิดทีละนิดตอนที่ไปคุยคุณแทนไทยเหมือนกับว่าจะพยายามฟอกตัวคุณแทนไทยในรายการตัวเองแต่ว่าความที่เก๋าในวงการสื่อมวลชนพอเห็นแทนไทยตอบมาแบบนี้หลายๆอย่างซึ่งมันตอบแล้วมันฟังไม่ขึ้นทำให้คุณตนัยนั้นต้องค่อยๆถอยออกมาผมไม่รู้ว่างานนี้เนี่ยทีมงานคุณตนัยเป็นคนติดต่อไปหรือว่าคุณแทนไทยติดต่อมาเพราะว่าเริ่มรู้สึกว่าสปอตไลท์เริ่มจับตัวดูคุณแทนไทยแล้วแต่พอพูดไปพูดไปค่อนข้างชัดเจนว่าเหตุผลที่คุณแทนไทยอธิบายนั้นฟังไม่ขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวไม่ว่าจะเป็นเหตุผลของการใช้เงินสี่สิบห้าล้านบาทไปประมูลป้ายทะเบียนรถที่มาของความร่ำรวยของแทนไทยทั้งการประมูลป้ายทะเบียนไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตรวมๆแล้วใช้เงินเป็นพันๆล้านบาทลำพังแค่ทุนจดทะเบียนบริษัทไททันแคปิตอลกรุ๊ปอย่างเดียวก็เก้าร้อยกว่าล้านบาทแล้วคุณแทนไทยเฮ้ยยังไม่ได้ตอบเลยเฮ้ยคุณเอาเงินจากไหนมาลงทะเบียนลงทุนตั้งแต่เก้าล้านร้อยล้านบาทเป็นไปได้ไหมว่าคุณจริงๆแล้วคุณทำเว็บพนันออนไลน์แล้วคุณได้กำไรจากเว็บพนันออนไลน์แต่คุณปฏิเสธออกมาว่าคุณไม่ได้ทำการนำเงินสุดหมุนเวียนในบริษัทตัวเองตั้งขึ้นมาไม่กี่ปีเก้าร้อยล้านบาทคุณเอาเงินมาจากไหนคุณอ้างว่าคุณรวยมาจากบ่อนคาสิโนในต่างประเทศอ้างว่าทำการตลาดออนไลน์ให้ เอ ไอ เอส ก็ไม่เป็นความจริงการเทรดคริปโตเทรด Forex จนมีเงินพันพันล้านบาทเรียกได้ว่ารวยรวยน้องกับคุณท็อปน้องๆคุณท็อปจิรายุสทรัพย์สิริโสภาเจ้าของ Bitkub ตลาดคริปโตเทรดคริปโตเบอร์หนึ่งของประเทศไทยก็ว่าได้ถามจริงๆเถอะมันน่าเชื่อถือไหมถ้าพ่อแม่ไม่รวยแต่มีเงินมหาศาลในวัยแค่นี้คุณแทนไทยณรงค์กูลคุณต้องเป็นนักธุรกิจอัจฉริยะฟ้าส่งมาเกิดเป็นแน่แท้สุดท้ายแล้วเนี่ยการออกสื่อคุณแทนไทยครั้งนี้มีแต่ชิบหายกับชิบหายไม่มีใครเชื่อถือคำพูดและก็พยายามกระเฮี้ยนกระหือโชว์พาวเข้าประมูลเลขสวยกับส่งผลมุมกลับต่อตัวเขาเพราะเป็นได้ฮือฮาแค่วันเดียวสิ่งที่ตามมาจากนั้นผมบอกได้เลยว่ามันเป็นวิบากกรรมคุณแทนไทยอาจจะกลายเป็นหายนะก็ได้นะในเวลาไม่ช้าไม่นานนี้เพราะว่าผมเองได้ข่าวว่าปปงกำลังสนใจที่จะเจาะลึกสืบที่มาที่ไปของเงินแล้ววันนี้คุณไม่มีคุณอ้ำเป็นคนเคลียร์กับปปงไม่มีแล้วเพราะคุณอ้ำโดนจับเข้าคุกไปเรียบร้อยแล้วแล้ววันนี้ปปงถูกฉีกหน้ากากออกมาแล้วว่าได้ร่วมมือกับคนลักษณะที่ทำธุรกิจสีเทาแบบนี้เพื่อรับเงินรับทองพวกคุณคุณแทนไทยครับคุณอาจจะต้องเดินตามรอยเสี่ยโป้นะหรือนายโป้ โปอานนท์ศาลจำคุกประมาณ ยี่สิบ ปีเป็นคดีเปิดเว็บพนันออนไลน์โฆษณาชักชวนเล่นพนันและฟอกเงินจริงๆแล้วโดนพิพากษา ห้าสิบ ปี สี่สิบแปด เดือนแต่โทษฐานตามมูลความผิดจำคุกสูงสุดได้ไม่เกิน ยี่สิบ ปีผมพูดถึงเสี่ยโป้เมื่อวันศุกร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนที่ เจ็ดสิบสอง จบจากเรื่องแทนไทยกลิ่นการโกหกกันไม่ทันจางเลยเมื่อวันศุกร์ที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและเจ้าหน้าที่ได้แถลงข่าวว่าจับเครือข่ายเว็บไซต์พนันออนไลน์ ยูฟ่า ยี่สิบสี่ เอช ดอท เน็ต และเว็บไซต์ที่เผยแพร่ภาพยนตร์การแข่งขันฟุตบอลและหนังโป๊เถื่อน เอช ดี สตาร์ สี่ เค ดอท คอม จับกุมคนที่ชื่อนายภูมิพัฒน์หรืออ้ำประเสริฐวิทย์อายุ สี่สิบสอง ปี นายเชษชัยอายุ สามสิบแปด ปี นางสาวธมลพันธ์หรือแยมพานุชิตพุทธิวงศ์อายุ สี่สิบ ปี อดีตนางเอกละครพื้นบ้านชื่อดัง ข้อหาที่ถูกจับตามหมายจับศาลอาญาคือร่วมกันเผยแพร่ภาพสื่อลามกอนาจารร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือชักชวนผู้อื่นให้พนันออนไลน์สมคบเพื่อกระทำผิดในการฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินของกลางมีรถยนต์ สิบสาม คันรถซุปเปอร์คาร์ หก คันรถกระบะ หนึ่ง คันจักรยานยนต์ สอง คันเงินสดเงินสกุลต่างประเทศ สี่สิบสอง ล้านบาทนาฬิกาหรู แปด เดือนกระเป๋าแบรนด์เนม ห้าสิบ ใบคอมพิวเตอร์ ห้า เครื่องโทรศัพท์เคลื่อนที่ สิบแปด เครื่องสมุดบัญชี สี่สิบสี่ เล่มบ้านพักหรูมีทั้ง สี่ หลังทรัพย์สินอื่นๆอีกรวมแล้วมูลค่า เจ็ดร้อย ล้านบาทคะเนกันว่าเว็บพนัน เจ็ดพัน ล้านของคุณแยมหรือพิมลพันธ์นะฮะกับสามีเนี่ยมีเงินหมุนเวียนประมาณ เจ็ดพัน ล้านท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางท่านบอกว่าเรื่องนี้ท่านติดตามมาตั้งสองปีแล้วใช้ความอดทนมากหลังจากตรวจสอบว่ามีกลุ่มเครือข่ายลักลอบเปิดเว็บไซต์พนันออนไลน์ทายผลฟุตบอลชื่อเว็บไซต์ ยูฟ่า ยี่สิบสี่ เอช ดอท เน็ต และเว็บไซต์ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการเผยแพร่ภาพยนตร์การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลอันเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์รวมทั้งภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาลามกอนาจารผ่านระบบอินเทอร์เน็ตชื่อเว็บไซต์ เอช ดี ดอท สตาร์ สี่ เค ดอท คอม ท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางก็เลยแกะรอยตรวจสอบเส้นทางการเงินพบว่าเส้นทางการเงินของทั้งสองเว็บไซต์เชื่อมโยงไปถึงนายภูมิพัฒน์และนางสาวธมลพันธ์สองสามีภรรยาที่ได้รับผลประโยชน์อย่างแท้จริงจากการเก็บค่าสมาชิกและจัดให้มีการเล่นการพนันผ่านระบบอินเทอร์เน็ตบนเว็บไซต์ดังกล่าวมีนายเชษชัยเป็นผู้ทำการถอนเงินสดที่ได้จากเว็บไซต์ดังกล่าวแล้วนำเอาเงินไปมอบให้กับนายอ้ำเฉพาะเมษายนและกันยายน ห้าหก เดือนที่ผ่านมาเนี่ยท่านผู้ชมเมษาพฤษภามิถุนายนกรกฎาคมสิงหาคมหกเดือนนายเชษชัยได้มีการถอนเงินออกจากบัญชีม้าบัญชีม้าคือบัญชีตัวแทนรับเงินแทนเจ้าของเว็บกว่า สามสิบ ครั้งรวมเป็นเงิน สี่ร้อย ล้านบาทนายอ้ำหรือนายภูมิพัฒน์เป็นผู้ควบคุมสั่งการในการถอนเงินสดออกจากบัญชีในแต่ละครั้งเอาไปเก็บไว้ที่บ้านพักตัวเองเจ้าหน้าที่ไปรวบรวมหลักฐานแล้วขออนุมัติหมายจับหมายค้นจากศาลเข้าค้นบ้านพักที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีและก็จับผู้ต้องหาได้สามคนพลตำรวจโทจิรภพกล่าวว่านอกจาก นี้จากการตรวจสอบจากระบบหลังบ้านของเว็บไซต์พนันออนไลน์ของเครือข่ายดังกล่าวมีบัญชีลูกค้าผู้พนันกว่า สี่หมื่น รายมียอดการเล่นพนันหมุนเวียนต่อเดือนประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาทอีกทั้งจากการตรวจสอบข้อมูลการเสียภาษีเงินได้ย้อนหลังของผู้ต้องหาทั้งสามรายไม่พบว่ามีแหล่งที่มาของรายได้อื่นที่เพียงพอในการซื้อทรัพย์สินที่ตรวจยึดข้างต้นแต่อย่างใดจึงเชื่อได้ว่าน่าจะเป็นการนำเงินที่ได้จากการประกอบธุรกิจเว็บพนันออนไลน์ไปซื้อทรัพย์สินเพื่อเป็นการฟอกเงินก็เลยประสานข้อมูลร่วมกับปปงดำเนินการยึดและอายัดทรัพย์ที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดในคดีดังกล่าวเพื่อดำเนินการตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินคุณจิรภพพูดนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางสำหรับใครที่คิดจะประกอบอาชีพในลักษณะดังกล่าวเพราะเห็นว่ารายได้มหาศาลให้ดูจากคดีเสี่ยโป้หรือคดีนี้เป็นอุทาหรณ์เพราะทางเจ้าหน้าที่นั้นเอาจริงอีกทั้งคดีในลักษณะดังกล่าวยังมีอัตราโทษค่อนข้างสูงเหมือนกันท่านผู้ชมหยุดพักกับนายภูมิพัฒน์นิดหนึ่งกลับมาที่นายแทนไทยพลตำรวจโทจิรภพท่านบอกว่าตรวจสอบแล้วไม่พบว่าได้ทำงานอะไรไม่ได้เสียภาษีอะไรที่เป็นต้นเหตุของการที่มีเงินเข้ามาแบบนี้ฉันใดฉันนั้นผมอยากให้พลตำรวจโทจิรภพตรวจสอบในแทนไทยด้วยตรวจสอบว่ายังไงว่าไอ้ทุนจดทะเบียนที่คุณเพิ่มทุนจดทะเบียนในสิบเอ็ดเดือนเป็นเก้าร้อยกว่าล้านบาทเนี่ยเงินก้อนนี้คุณเอามาจากไหนเสียภาษีหรือเปล่าอะไรได้มีอะไรที่ไหนที่สามารถที่จะทำกำไรให้คุณเอาเงินเก้าร้อยล้านบาทเนี่ยเอามาเพิ่มทุนบริษัทของคุณนี่คือการฟอกเงินชัดๆท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสถานภาพในแทนไทยวันนี้จะแก้ตัวยังไงก็ตามแต่ถ้าตรวจสอบกันจริงๆล้วงเงินเข้าไปจริงๆจะค้นพบว่าไอ้เก้าร้อยกว่าล้านบาทนั้นที่มาที่ไปไม่สะอาดไม่โปร่งใสและค่อนข้างสกปรกนี่ผมกำลังรอคุณแทนไทยฟ้องผมอยู่นะผมอยากให้คุณฟ้องจริงๆอย่าช้าเพราะผมรู้ว่านายอ้ำภูมิพัฒน์เนี่ยเป็นหน้าม้าเป็นคนกลางที่คอยเคลียร์เรื่องกับตำรวจและก็เรื่องกับปปงหมายความว่าคนที่ดูคดีเรื่องฟอกเงินในเรื่องของเว็บพนันออนไลน์หรือทำธุรกิจสีเทานั้นนายภูมิพัฒน์นี่จะเป็นคนเข้าไปเคลียร์กับปปงให้เหมือนอย่างคุณชูวิทย์เนี่ยตีแสกหน้าปปงไปแล้วว่ารับเงินรับทองเอาละครับผมเอาโลโก้โฆษณาของ ยูฟ่า ยี่สิบสี่ เอช ของคุณแยมคือภรรยาคุณอ้ำยี่สิบสี่ชั่วโมงโฆษณาได้ท่านผู้ชมเคยคุ้นชื่อหรือเปล่าว่าไอ้เว็บ ยูฟ่าเบ็ดเนี่ยมันเคยได้ยินมาที่ไหนมาก่อนมันเป็นเว็บไซต์พนันออนไลน์ที่เป็นกลุ่มนายทุนเดียวกันกับสัปดาห์ที่แล้วที่รายการผมออกมาเปิดโปงว่าเป็นแก๊งมิจฉาชีพที่ไล่ตระเวนเช่าบ้านตามพื้นที่ต่างๆในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเพื่ออะไรท่านผู้ชมเพื่อไปตั้งเหมืองขุดบิตคอยน์แล้วทำประเทศชาติเสียหายไปกว่าห้าร้อยล้านบาทถ้าคำนวณเครือข่ายทั้งประเทศจริงๆอาจจะเป็นมูลค่าเสียหายค่าไฟมากกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทต่อจิ๊กซอว์ความเชื่อมโยงได้แล้วหรือไม่ว่าอะไรเป็นอะไรตั้งแต่เรื่องเหมืองขุดบิตคอยน์ขโมยไฟหลวงเชื่อมโยงกับนายทุนจีนสีเทาและนายทุนเว็บพนันออนไลน์ที่ชื่อ ยูฟ่า เบ็ดอันเดียวกันนายแทนไทยประมูลป้ายทะเบียนรถยนต์ด้วยราคาสูงเทียมฟ้า สี่สิบห้า ล้านบาทอ้างว่าร่ำรวยมากำไรที่ได้จากการเทรดบิตคอยน์และคริปโตเคอเรนซีนอกจากนี้แล้วนายแทนไทยซึ่งมีประวัติการเปิดเว็บพนันออนไลน์จนถูกจับกุมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่หลุดคดีอาญามาได้เพราะว่ามีคนช่วยเคลียร์ตำรวจและปปงแต่ปปงเคลียร์ไม่ได้เพราะว่าศาลแพ่งพิพากษาไปแล้วศาลแพ่งให้ยึดทรัพย์ปปงช่วยอะไรไม่ได้ยังมีบริษัทในเครือที่อ้างว่าเปิดบริษัทขายเครื่องขุดบิตคอยน์อีกด้วยของนายแทนไทยซึ่งไอ้บริษัทบ้านี่แล้วก็กลุ่มที่ถูกจับเนี่ยมันก็คือคนที่ขโมยไฟของการไฟฟ้านครหลวงใช้วันศุกร์ที่แล้วเนี่ยยี่สิบหกธันวาคมกองปราบจับกุมอดีตดาราสาวชื่อดังคุณแยมธมลพรรณ์กับคุณอ้ำภูมิพัฒน์ในการข้อหาทำเว็บพนันออนไลน์เว็บโปที่มีเงินหมุนเวียนกว่า เจ็ดพัน ล้านข้อมูลหลักฐานชี้ว่าเว็บไซต์ ยูฟ่า ยี่สิบสี่ เอช ของแยมและอ้ำก็ระบุชัดเจนว่าเป็น partner ของยูฟ่าเบทซึ่งเกี่ยวพันกับกรณีเหมืองขุดบิตคอยน์ที่ขโมยไฟหลวงท่านผู้ชมนอกจากนี้แล้วคนในวงในยังเปิดเผยข้อมูลให้ผมรู้ว่านายอ้ำภูมิพัฒน์ที่ถูกจับไปนั้นมีความรู้จักมักคุ้นกับคนแวดวงเดียวกับนายแทนไทยปีที่แล้วตอนหนังโฟคิงที่นายแทนไทยเป็นนายทุนออกฉาย Facebook ของนายอ้ำก็โพสต์เขียนเชียร์กันนักกันหนาก็คือสรุปง่ายๆเป็นเพื่อนกันเพื่อนซีเผลอๆจะเป็นหุ้นส่วนกันซะด้วยซ้ำอยู่ในวงการเดียวกันท่านอธิบดี ดี เอส ไอ ครับพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการสอบสวนกลางครับผบตรครับพลเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสปปงครับเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องกับคดีทั้งหลายช่วยบอกให้ผมฟังทีสิยืนยันให้ผมชัดๆท่านผู้ฟังชัดๆสักทีสิว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับนายแทนไทยนายอ้ำไม่ได้เกี่ยวข้องขบวนการขโมยไฟหลวงขุดบิตคอยน์แก๊งฟอกเงินพนันออนไลน์เว็บโป๊พวกวัยรุ่นพันล้านหมื่นล้านเหล่านี้มันทำธุรกิจใสสะอาดไม่ได้เป็นธุรกิจสีเทาพวกแม่งเป็นอัจฉริยะในรอบศตวรรษนี้บอกหน่อยสิครับช่วยบอกผมด้วยว่าพวกนี้ไม่ผิดและบอกให้ผมอย่าไปจับผิดเขาเลยท่านผู้ชมครับผมอยากจะเรียนท่านเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อกี้นี้ท่านอธิบดี ดี เอส ไอ พลตำรวจโทจิรภพผู้บัญชาการสอบสวนกลางว่าลองขยับไปสักนิดได้ไหมไหนๆคุณก็จับคุณอ้ำมาเรียบร้อยแล้วภูมิพัฒน์คุณก็รู้ว่ามีเงินหมุนเวียนประมาณ เจ็ดพัน ล้านถ้าเราไปเช็คหน่อยสิว่าไอ้บริษัทไททันแคปิตอลกรุ๊ปที่คุณแทนไทยภูมิใจนะภูมิใจหนาเขาเอาเงินที่ไหนมาเพิ่มทุนตั้งเก้าร้อยล้านบาทในเวลาไม่ถึงหนึ่งปีคือสิบเอ็ดเดือนผมสงสัยไอ้เงินเก้าร้อยกว่าล้านบาทนี่มันมายังไงท่านเช็คที่มาที่ไปหน่อยมาเรียกตัวมาสอบหน่อยได้ไหมพิสูจน์หน่อยว่าเงินเก้าร้อยกว่าล้านบาทคุณทำเหี้ยอะไรถึงกำไรขนาดนั้นเอาเงินมาเพิ่มทุนได้เก้าร้อยกว่าล้านบาทแล้วผมจะบอกให้รู้ท่านผู้ชมครับคดีแพ่งที่ศาลตัดสินให้ยึดทรัพย์นั่นถ้าเขายังไม่ฟ้องแพ่งนี่นะแล้วเข้าไปที่ปปงนะก็ไม่ถูกยึดทรัพย์อีกเพราะว่านายอ้ำเนี่ยภูมิพัฒน์มีชื่อเสียงเป็นคนกลางคอยเคลียร์หน้าเสือให้ไม่ใช่เคลียร์เฉพาะหลายๆคนหลายๆเจ้าที่เล่นคดีเล่นคดีการพนันออนไลน์แล้วถูกตรวจสอบและนี่คือช่องทางของทำมาหาแดกของเจ้าหน้าที่ปปง หลายๆคนสมมุติว่าคุณตรวจสอบแล้วว่ามีโอกาสจะยึดทรัพย์ไอ้หมอนี่สามร้อยล้านบาทคนกลางอย่างอ้ำก็ไปเจรจาว่าเอาผมจ่ายห้าสิบล้านแล้วปล่อยเงินก้อนนี้มาได้ไหมนี่ไม่ใช่แค่เจ้าเดียวนะผมเชื่อว่าปปงนี่มีข้อมูลอยู่หลายเจ้าเพราะนี่คือช่องทางทำหารับประทานของปปงคนระดับกลางมีหน้าที่ตรวจสอบแล้วก็มีหน้าที่เจรจากับไอ้ผู้ที่ถูกตรวจสอบบอกเฮ้ย ผมเช็คแล้วนะเงินคุณไม่มีที่มาที่ไปประมาณเท่านี้เดี๋ยวผมจะอายัดนะพี่พี่ผมมีห้าสิบพี่ปล่อยไปเถอะเงินสองร้อยล้านถ้าอายัดเจ็ดร้อยล้านพี่เดี๋ยวผมปล่อยพี่ร้อยหนึ่งส่วนไอ้เจ้าหน้าที่นั้นรับมาก็แทงบัญชีไปว่าพิสูจน์แล้วว่าเงินก้อนนี้มีที่มาที่ไปหรืออาจจะบอกว่ามีอยู่สองก้อนก้อนหนึ่งร้อยล้านก้อนหนึ่งแปดร้อยล้านร้อยล้านต้องอายัดแต่เจ็ดร้อยล้านมีที่มาไปต้องปล่อยไปนี่คือวิธีทำมาหาแดกของปปงรวมทั้งตำรวจและรวมทั้ง ดี เอส ไอ บางคนด้วยท่านผู้ชมครับ